โอ้ยพอขึ้นเพลงมานี่เสียง หวานมากตรงข้ามกับ บุคลิกมากๆเลยนะ แต่ว่าก็เสียงแบบสุดยอดมากสูงมากแล้วก็เพราะมากๆเลย
ค่ะขอบคุณ
ใช่ค่ะก็ได้คะแนนตั้งแต่เลือกเพลงนี้แล้วค่ะ
ไม่มีเพลง
แต่ว่าจะโดนหักคะแนนตรงที่ใช้ชื่อ display name ว่าแก้ว only เนี่ยแหละนะ เราเล่นเราเล่น
โอ้โหสื่อสอนเลยก็น้องเก่งมากเสียงสูงมากนะคะแล้วก็มี ad-lib เป็นของตัวเองด้วย improvise นะคะแก้ถึงขั้นสะกิดเลยอะว่าทำยังไงดีเราจะร้องถ้าเราร้องเพลงนี้ก็เก่งมากค่ะเฟย์คะมีอะไรไหมคะ
อ่ะเมื่อกี้พี่พูดแล้ว เอาเหรอ นั่นแหละก็เก่งมากแล้วก็ improvise ทุกอย่างก็เป๊ะมากๆเลยนะ สุดยอด
ค่ะต่อไปคนที่สาม น้องป้อค่ะ
เก่งมากค่ะเก่งมาก
น้องป้อเพลง Baby Boy
อ่า
อ่า ก็เริ่ม intro มาก็จัดเต็มนะคะ <laughs> จัดเต็มแบบไม่ยั้งเลย แล้วก็ดูท่าทางคนนี้จะมีคนเชียร์เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ เรียกว่าเก่งมากๆที่ร้องได้3คนนะคะ แล้วก็แรปเป๊ะมากเลยอาย
เป๊ะมากแบบขึ้นมาท่อนแรกนี่แบบมองหน้ากันแบบโหแล้วเสียงแบบห้าวมากเลยนะ